ใช่เลยครับ
ไปที่เรื่องราวของ บิตคอยน์ ค่ะ วันนี้มีเรื่อง บิตคอยน์ ที่น่าสนใจ ทั้งเรื่องของการใช้ บิตคอยน์ ในการจ้างวานฆ่าภรรยาตัวเอง และอีลอน มัสก์ทำเรื่องฮือฮากับ บิตคอยน์ อีกแล้ว มา เอาเรื่องแรกก่อน ตอนนี้นะคะมีรายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศค่ะว่าสายลับพิเศษของ FBI ที่ไปสืบสวนคดีจ้างวานฆ่าของชายคนหนึ่งในรัฐเทนเนสซีของสหรัฐ เขาถูกกล่าวหาว่าจ่ายเงินให้นักฆ่าด้วยบิตคอยน์ค่ะ เพื่อจ้างวานให้ไปสังหารภรรยาของตัวเอง คนนี้ คนนี้ที่ถูกกล่าวหาโดย FBI นะคะ สายลับพิเศษของ FBI ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับแผนการฆาตกรรมในครั้งนี้ว่า เนลสัน รีโพเกิล เข้าไปในเว็บไซต์แห่งหนึ่ง เพื่อจ้างมือสังหารให้ไปจัดการแอน รีโพเกอร์ ซึ่งเป็นภรรยาของเขาในขณะที่เธอกำลังขับรถพาสัตว์เลี้ยงไปหาสัตวแพทย์ รายงานบอกว่าเนลสันได้ส่งบิตคอยน์ไปให้ฆาตกรเป็นค่าจ้างสำหรับงานสังหารในครั้งนี้ โดยใช้แพลตฟอร์ม Coinbase สำหรับโอนเหรียญบิตคอยน์ไปให้ในนามของผู้ที่ไม่เปิดเผยตัวตน ท้ายที่สุดแอน รีโพเกอร์ไม่ได้ถูกสังหาร และยังไม่มีการระบุตัวนักฆ่าแต่อย่างใดค่ะ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่แอนเดอร์สันระบุว่าเขาติดต่อไปยัง บี บี ซี เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมถึงเรื่องการจ้างวานฆ่า จนเขาได้ข้อมูลที่อยู่ในกระเป๋าเงินบิตคอยน์ของฆาตกร จากการวิเคราะห์ด้วยระบบบล็อกเชนพบว่ากระเป๋าเงินของบิตคอยน์นั้นนะคะ เป็นแพลตฟอร์ม Coinbase นั่นเองค่ะ
ใช่ ปฏิบัติการนี้สำเร็จเพราะว่าแพลตฟอร์ม Coinbase ก็ปฏิบัติตามหมายศาลนะครับ ที่ เอฟบี
อืม
ไอ เนี่ยเขาได้มา ก็เลยทำให้ได้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกระเป๋าเงินนี้ใช่ไหม เพราะว่าถ้าเจ้าของแพลตฟอร์มไม่ให้ความร่วมมือนะ จะตามยากมาก แต่ว่าทั้งหมดนี้นะครับ
อืม
ก็แสดงให้เห็นว่าธุรกรรม ตลอดจนชื่อรูปภาพนะครับ หรือความเชื่อมโยงนะที่เกี่ยวข้องกับนาย รีโพเกิล เนี่ย ยังสามารถจะสืบค้นได้ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบนอินเทอร์เน็ตเนี่ย digital footprint ใช่ไหม ลายเท้าของการดำเนินธุรกรรมเนี่ยมันเห็นกันได้ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตก็ยืนยันนะครับว่าการเชื่อมต่อข้อมูลของนาย รีโพเกิล เนี่ยมาจากบ้าน แล้วก็ตามไปที่บ้านง่ายที่สุดเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย้
อืม โอ
หลักฐานทุกอย่างก็ชี้ไปที่นายเนลสัน
อืม
รีเพอร์เกิล สามีที่พยายามจ้างวานฆ่าภรรยาตนเอง ศาลก็เลยตัดสินให้เขามีความผิดในโทษฐานพยายามฆ่านะครับ โดยปกติแล้วแม้ว่าข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ส่งแล้วก็ผู้รับบิตคอยน์เนี่ยจะยังไม่เปิดเผยตัวตนมากไปกว่าการทำธุรกรรมบัญชีแบบปกติ
อืม
แต่จากการเห็นในกรณีนี้นะครับก็ชี้ชัดนะครับว่าการตรวจสอบข้อมูลบนบล็อกเชนสามารถดำเนินการเพื่อเปิดเผยตัวตนของผู้ใช้ได้อยู่ดี ฉะนั้นอย่าคิดนะว่าจะรอดนะ
อืม
บางคนพยายามไม่ตั้งเป็นชื่อจริงไง คือจริงๆถ้าใช้กระเป๋าตังบนโลกดิจิทัลพี่ตะส่วนใหญ่เขาจะใช้นามแฝงกัน
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันเหมือนกับอุตส่าห์มาอยู่บนนี้ละ ฉันจะต้องใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงทำไม
ค่ะ
ตัวแพลตฟอร์มก็ไม่ได้บังคับนะหลายๆกระเป๋าจะเป็นคอนเซปต์แบบนี้นะครับ
เออ ค่ะ
เพราะว่าเพื่อให้เหมือนกับ
อืม
คือบล็อกเชนเนี่ยมันขึ้นชื่อเรื่องความโปร่งใส ก็คือการทำธุรกรรมทุกอย่างเนี่ย พอมันไร้ศูนย์กลางจากการที่คอมพิวเตอร์ไม่ได้ประมวลผลอยู่แค่ที่เดียวของเจ้าของแพลตฟอร์มเนี่ย แต่มันมีเขาเรียกว่า
อืม
decentralized ก็คือคอมพิวเตอร์ node จำนวนมากช่วยประมวลผลเนี่ย ยิ่งต้องเปิด แต่คนส่วนใหญ่ที่ขายหรือซื้ออยู่ตอนนี้ไม่เปิด คือไม่เขียนชื่อจริง
อืม
แต่ทั้งหมดนี้เห็นไหมฮะ พอได้หมายศาลมา
ตามได้ใช่ไหม?
เจ้าของแพลตฟอร์มเปิดให้
อืม
เพราะว่าศาลสั่งใช่ไหม
อืม
มันก็ตามว่าบ้านนี้ไง
อืม
มาจาก ไอ พี นี้ไง มาจาก
อืม
พิกัดนี้ไง ซึ่งอันนี้แหละคือจุดที่เราต้องทำใจยอมรับนะครับ ว่าไม่มีความลับอีกแล้วนะครับ ในโลกดิจิทัลครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะพยายามแค่ไหนเท่านั้นเองครับ